จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอ่านข่าวต้องบอกว่าก็ไม่เชิงอ่านข่าวนะครับจะหยิบยกโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับของทางร้าน Monique Wedding นะครับเขาได้มีการโพสต์เกี่ยวกับชุดคอลเลกชันใหม่นะครับที่เป็นชุดแต่งงานนั่นเอง ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่า Wedding นะครับและนางเอกที่ไปถ่ายแบบให้กับร้านของเขาก็คือสาวโบเมลดานั่นเองไหนๆก็ไม่มีละครมาอัปเดตกันแล้วนะครับผมก็จะมาอัปเดตภาพสวยๆซะหน่อยละกันนะครับผมในลุคในชุดแต่งงานที่เราเนี่ยไม่ค่อยจะได้เห็นกันส่วนมากก็จะเห็นในละครนะครับอันนี้ก็ได้เห็นตัวจริงๆเอาแต่เขาก็ไม่ได้แต่งจริงๆนะหลายๆคนก็คงลุ้นแหละว่าก็อยากให้ใส่ชุดนี้กับมิกทองระยะหรือเปล่ากับหนุ่มมิกหรือเปล่าคู่จิ้นเขาในปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวหยิบยกโพสต์นี้เนี่ยมาอ่านให้ทุกคนฟังแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับผมไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเรตติ้งของละคร rerun ด้วยปกติเนี่ยผมจะชอบมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเรตติ้งของละคร rerun ของทางช่องเจ็ดสีนั่นก็คือเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับและละครใหม่ที่มาชนกับผู้บ่าวอินดี้แล้วนั่นก็คือเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะครับที่ on air ไปแล้วหนึ่งตอนนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กใน Twitter เนี่ยสูงมากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันว่าติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งนะครับผมของ Twitter เนี่ยเขามีเรตติ้งเท่าไหร่กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปอ่านโพสต์ของสาวโบเมลดาก่อนแล้วกันนะครับผมในชุดหวานๆชุดแต่งงานสีขาวๆนะครับชุดแต่งงานสีขาวๆนี่มันหวานหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปไปดูกันทางร้าน Monique Wedding นะครับผมเขาเนี่ยได้โพสต์ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนแล้วนะครับเขาได้บอกว่า New Collection so cute สุดๆกับแฟชั่นชุดแต่งงานของโบเมลดาสุขศรีกับแฟชั่นชุดแต่งงานของโบเมลดาแหมโพสต์อย่างกับว่าจะเป็นการแต่งงานของเขาจริงๆว่าที่เจ้าสาวสายหวานที่อยากได้ความโมเดิร์นห้ามพลาดแพรวเวดดิ้งชวนนางเอกสาวลุคน่ารักโบเมลดามาถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานสวยๆกับ Monique Wedding ซะหน่อยซึ่งสำหรับคอลเลกชันแฟชั่นชุดแต่งงานเซตนี้ก็เหมาะกับบุคลิกของสาวโบมากๆที่สำคัญชุดแต่งงานคอลเลกชันนี้ได้ดีไซน์ออกมาเพื่อเอาใจว่าที่เจ้าสาวทุกสไตล์และทุกรูปร่างและโดดเด่นด้วยผ้าลูกไม้สวยๆ detail การปักคริสตัลเพื่อให้ชุดดูหรูหรารวมไปถึง cutting สุดเนียบที่จะช่วยให้รูปร่างของว่าที่เจ้าสาวดู perfect ในวันแต่งงานซึ่งทางร้าน Monique Wedding มีทีมงานและทีมดีไซเนอร์มืออาชีพที่พร้อมจะช่วยเนรมิตทุกความต้องการของว่าที่เจ้าสาวให้เป็นจริงได้รับรองว่าเจ้าสาวจะสวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในวันแต่งงานแน่นอนต้องบอกก่อนนะครับผมว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะผมแค่อยากจะมาเอาภาพสวยๆของโบเมลดานะครับผมมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะครับผมสำหรับคนที่สนใจใน ร้านนี้นะครับอยากจะไปใช้บริการหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะติดเครดิตไว้นะครับผมใต้คลิปแล้วกันไหนๆก็มาพูดถึงร้านเขาแล้วถือว่ามาเป็นการโปรโมทให้ไปในตัวเลยก็ได้นะเพราะว่ามาหยิบภาพเขาเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับก็ต้องขอบคุณทางเพจ Monique Wedding ด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปพูดถึงเรตติ้งของละคร rerun ของทางช่องเจ็ดสีที่ถึงจะเป็น rerun เนี่ยก็เรตติ้งเนี่ยก็ยังอยู่สูงอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นั่นเองเราเนี่ยเคยพูดถึงว่าช่องสามเนี่ยไม่เอา rerun มาเอาละครใหม่มาซึ่งมาชนกับ rerun ของทางช่องเจ็ดเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า rerun ของทางช่องเจ็ดเนี่ยกับละครใหม่ของทางช่องสามเนี่ยมันจะเรตติ้งเนี่ยเท่าไหร่กันนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยช่องสามเนี่ยก็มีการ rerun กันแล้วนะครับอย่างเรื่องทองเอกหมอยาทัชฉลงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรตติ้งล่าสุดของจันทร์อังคารก่อนละกันนะครับผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับผมล่าสุดนะครับเรตติ้งเนี่ยสูงถึง ห้าจุดศูนย์ กันเลยทีเดียวต้องบอกว่า ห้าจุดศูนย์ เนี่ยยังไม่สูงนะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยสูงกว่านี้นะครับ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยถือว่ากลางๆแหละเพราะว่าละครเรื่องใหม่ของทางช่องสามเนี่ยเริ่มต้นขึ้นนะครับผมแล้วก็เปิดตัวด้วยเรตติ้งที่อาจจะไม่สูงเท่าช่องเจ็ดสีแต่ว่าถือว่าสูงกว่าทุกเรื่องที่เพิ่ง on air และเพิ่งจบไปด้วยซ้ำนั่นก็คือเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะครับที่ได้หมากปริญนะครับมาประกบคู่กับมิวนิษฐาเรื่องนี้ก็จะเป็นละครออกแนวน่ารัก romantic comedy นะครับเรตติ้งตอนแรกนะครับผมอยู่ที่ สองจุดเก้า เกือบ สาม ก็เลยเปิดตัวมาอย่างสวยงามนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอกระแสแล้วก็รอว่าเนื้อหาเนี่ยจะดีแค่ไหนจะสามารถทำให้เรตติ้งเนี่ยพุ่งพุ่งสูงไปเรื่อยๆได้หรือเปล่านะครับผมขออยากให้ลดลงแล้วกันเพราะว่าอยากให้ช่องสามเนี่ยมีเรตติ้งที่สูงยิ่งขึ้นไปเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะครับและเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีเนี่ยก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะครับผมวันที่ on air วันแรกนะส่วนละครของทางช่องวันนะครับผมก็มี rerun เรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับใบไม้ที่ปลิดปลิวเนี่ยเป็นละครที่นำมา rerun ในช่วงเวลาเดิมที่เคยออกอากาศไปซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แข็งมากๆนะในช่วงสามทุ่มครึ่งเนี่ยขนาดละครใหม่เนี่ยก็ยังเอาแทบไม่อยู่เลยเรตติ้งเนี่ยศูนย์จุดกว่าเนี่ยก็มีมาบ่อยใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับผม rerun เรตติ้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเรตติ้งที่พอๆกับละครใหม่ของทางช่องวันในช่วงเวลาสามทุ่มเลยเพราะว่าช่องวันเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับผมถ้าไม่แข็งจริงๆเนี่ยจะอยู่ช่วงสามทุ่มไม่ได้ต้องเป็นละครที่แบบว่ามีเนื้อหาที่แข็งจริงๆอย่างใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับในอดีตเนี่ยก็เคยทำไว้ได้สูงมากๆสำหรับทางช่องวันก็เลยถูกหยิบยกมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็มาพูดถึงสองข่าวนะครับผมก็ชุดแต่งงานของนางเอกสาวโบว์ เมลดานะครับที่ไปถ่ายแบบพรีเวดดิ้งนะครับผมแล้วก็ข่าวเรตติ้งของทางละคร rerun กับละครใหม่นะครับผมของแต่ละช่องสำหรับพวกคุณเนี่ยพวกคุณดูละครเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ